ไอ้นี่เลยค่ะ แล้วก็เอ็กซเรย์หมดเลยใครมีที่ไร่ที่นาเท่าไหร่
ค่ะ
มันรู้หมดเลย
ครับ
อยู่ในข้อมูลของมันหมดเลย
ครับ
ค่ะ
มันไปทัวร์นกขมิ้นน่ะ มันไปดู มันไปชะเง้อดูชาวไร่ชาวนานะว่าทำอะไรได้ แล้วมันก็ปล่อยเงินลงเงินล้านเข้าไป มันก็ดูดเอามาคืนอีก
ครับ
ค่ะ
มันมองดูนี่มันเป็นธุรกิจมันหมดเลย ที่มันไปทัวร์นกขมิ้นหนึ่งได้เที่ยวของได้ดูธุรกิจของมันทั้งนั้นแหละค่ะ
ครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะจะหมดเวลาแล้วนะคะก่อนที่จะหมดเวลาค่ะอยากจะถามทั้งสองท่านให้ช่วยสรุปว่าแล้วคนไทยทั้งชาติที่ฟังอยู่ณขณะนี้คนไทยทั้งชาติจะสามารถมีส่วนร่วมในการปัดเป่าทุกโศกต่างๆ จากหายนะครั้งนี้ได้ยังไงบ้างคะอาจารย์หมอ
เชิญสวครับเชิญ
<laughs> ค่ะ
สว
คืออย่างนี้ผมมองว่าอย่างนี้ทั้งวันนี้ ภาคประชาชนเองเนี่ยถ้ายังยอมจำนนนะอย่างกรณีข้าวเนี่ย
ค่ะ
ข้าวความจริงแล้วเนี่ยเรายอมรับว่ากระบวนการผลิตข้าวเนี่ย ตลาดเป็นคนกำหนดแต่ถ้าวันนี้เราเป็นคนกำหนดตลาดหมายความว่า
ค่ะ
เราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเราผึ่งให้แห้งเนี่ยผมคิดว่าข้าวจำนวนนี้มันจะได้ราคา
ค่ะ
แต่ถ้าวันนี้เรายอมจำนนนะครับเขาเปิดโครงการแล้วมาก็ขายตามนั้นทั้งหมดคุณก็เป็นหนี้ตลอดชาติ
ค่ะท่าน
ใช่ไหมเป็นหนี้ตลอดชาติแน่นอนถ้าบอกว่าวันนี้ถ้าคุณลงทุนทำข้าวแบบที่เขากำหนดกับทำข้าว ทางไม่ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ
ค่ะ
ครับ
ใช้วิธีธรรมชาติเนี่ยต้นทุนก็ลดลงแล้วข้าวคุณได้คุณภาพแล้วคุณก็ไม่ต้องง้อตลาดผมคิดว่าเริ่มขยับอย่างเงี้ยไปได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องข้าวนะครับส่วนเรื่องน้ำมันนะวันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องใหญ่มากแล้วก็
ค่ะ
เราเคลื่อนแบบนี้ไม่ได้หรอกครับเพราะว่าจริงๆแล้วจะเอาประชาชนออกมาไม่ได้ประชาชนถ้าไม่รู้
อืม
มันต้องเคลื่อนในอีกระดับหนึ่ง
ค่ะ
วันนี้ไปปลูกม็อบยังไงเรื่องน้ำมันยังไงก็ปลูกไม่ขึ้นผมเชื่ออย่างนั้นครับ
ค่ะท่านค่ะอาจารย์หมอค่ะ
ที่ผมขอท่านสวเพราะว่าผมเอาหนังสือของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์มา
ค่ะ
เพิ่งอ่านเห็นแล้วก็ชอบใจ ท่านเขียนไว้อย่างนี้ครับ ราษฎรในภาษาไทยมีความหมายเปลี่ยนไปไกลและน่าหดหู่หัวใจอยู่ ขุดคุ้ยดินหากินไปวันหนึ่งหนึ่งเสมือนไก่ ต้องถูกบังคับกดขี่ถูกหลอกถูกลวงถูกรีดถูกไถอยู่ตลอดเวลา ขณะเดียวกันก็ต้องยกมือไหว้คนที่มาหลอกลวงมารีดมาไถอยู่ตลอดเวลา หยุดไม่ได้ อันนี้คือราษฎรไทย ในสมัยหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช ตอนที่ท่านเขียนเนี่ยท่านเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ เพราะฉะนั้นก็รับเถอะ
ค่ะท่าน
ว่าเราเป็นราษฎร ที่ถูกเขาหลอกลวงรีดไถแล้วยังต้องยกมือไหว้คนมาหลอกลวงมารีดไถด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันพัชชาธนาฤกษ์ท่านสววรินทร์เทียมจรัสและอาจารย์หมอค่ะท่านเภสัชกรสุวัฒน์สินสุวงศ์ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมรายการแล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกับเราค่ะสู้เพื่อบ้านเมืองค่ะจะไม่สามารถสู้ได้นะคะถ้าหากว่าเราคนไทยทุกคนไม่ร่วมมือกันค่ะถึงอย่างไรก็ตามเราคือคนไทยคนไทยทั้งประเทศนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันแล้วก็แขกรับเชิญทั้งสองท่านต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ไม่มีดนตรีเลย เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้คำอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่